สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Pon Finry Channel นะคะ เรา ได้ยัง ก็ใส่พริกนะไว้ให้อาจารย์ อุ้ยเก่งมากเลยอะ
นี่โชว์ skill การซอย
ลองรีบปืนทองมา ปกติก็เปิดโรงเรียนเราไปค่ายร้านของ นี่เราจะมาทำยำอะไรวะยำขนมจีน
นะดี
เอาใหม่ไม่ได้นะ ยำขนมจีนใส่หมูยอนะคะไปดูกันเลย นี่เราจะทำกัน
ทำที่วิทยาลัย
อาจารย์มอง เอาไหม จะทำยำขนมจีนให้เพื่อนๆดูนะคะมาดูกันเลยค่ะ
พูดบอกจ้ะ
ยังพูดเบาเพื่อนเรียนอยู่น้องเรียนอยู่
เออ
เช่เหรอ ให้กูปรุงเลยมันเนี่ย กูรู้เขียนหมดเลยวะ เนี่ยเราจะมาดูว่าทำยังไงไปนู่น
ลูกมือลูกมือ ลูกมือเชฟพร
เฮียจะพูดมันนั้นดีวะเสียฟอร์มหมด ขอโทษนะคะ นี่เราก็จะมีน้ำปลานะคะ อะไรไม่รู้ร่วง
โอ้
ชูรสมาบีบใส่ถุงทีนึงเกือบเต็มถุง
โอ้แค่
จะกินในของร่วง
ปลาร้าเค็มแล้วน้ำปลาอีก
น้ำปลานี่แบบอลังการ
ใส่อะไรก่อนอย่างไรน้ำปลาใช่ปะ
อลังการมากดูดิ
เราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเราจะทำสูตรมั่วนะคะ
ปลาโห กะเป็นไตตายเลย
ใส่น้ำปลาก่อนนะ
น้ำปลาร้าน้ำปลา
เฮ้ยปลาร้า
พอก็มองให้
ชูรสไอเนี้ย
ใช่เหรอ โอเค
ไอ้พลอยมันคนไอ้พลอยมันคนเท
เทแม่งครึ่งกระปุก
เนื้อแล้ว
ใจเย็น
ก็หวานเจี๊ยบหวานจับ
ใส่น้ำตาลนี่ไหม
ยำขนมจีนเชื่อม
ส่วนมากเขาใช้น้ำตาลทรายนั่น ขนมจีนไม่ค่อยเผ็ดอะไรใส่ไปก่อนรอบนึงเดี๋ยวนักเรียนกินก็ใส่พริกเต็ม ช้อนลองชิม
แมงวันอร่อยเลยแมงวันบิน
อึดอัด อยู่ๆก็อยากกินกันขึ้นมา
ใช่แมงวัน
อ่ะ
เอ้าให้ทำอย่างเงี้ย
เป็นไง เอาเลยโอ้มีน่ากลัว
นายแซ่บปะพร
แซ่บมาก บีบมะนาวก็น้ำลายไหลเลยทุกคน อ่า
พอยัง
บีบมะนาวก็น้ำลายไหลแล้ว
พอยัง
ยังไม่ชิมเลย
บอกว่า
เปรี้ยวเกินสิจ๊ะ
อันนี้แผนกลวกหมูยอ
แผนกลวกยอ
ดูนะคนลวก
อย่า
ย่าอะไรยังไม่ได้แต่ง
ถ้าเราก่อนจะเละ
ชิมไหมชิมไม่กล้าชิมมันน้ำลายไหลอ่ะ
หอม น้ำลายไหลเป็นไงพร
แล้วแต่เลยบอก
เปรี้ยว
เปรี้ยวแล้วก็จืดด้วย สุด
ใส่น้ำมันไปด้วยนิดนึง คนนี้น้ำตาละลายก็ตอนเนี้ย ใส่น้ำปลาร้า เอาพี่
ใส่น้ำปลาร้าหน่อย
มาแล้วเนาะ
ไม่ได้มันละลายแล้ว
เก่ง
แค่ไปแค่มาน้ำปลากระเด็นใส่กู
มา อะไรยัง เป็นใส่บอกก้อนช้อนนะ จ้าใส่ช้อนนะ แล้วต้องชิมดิว่าเค็มยัง เอาเนี่ยไว้ข้างใน มึงใส่
นี่เราจะทำการยำนะ
น่ากินแบบราคานักเรียน
ไอเพลงคลุกๆเลยแล้วก็เดี๋ยวไอ้นี้ ลองชิมก่อนนะ เยี่ยม
ใส่ตรงไหนวะใส่นี่เลยเหรอ
ต้องฉีกๆก่อนนะ เป็นไงพยายามลูกกล่อง
กระบังเต็มกล้อง
เออ
ไม่เอาอย่าง
ใส่หมดเลยป่ะ
ใส่หมดเลย
หมดเลย อันนี้ใส่ให้อาจารย์สี
ยับยับเลย
ก็ต้องให้ติดดิ
ไม่ใช่ก็คือมันไม่เกิดอะไรขึ้นเข้าไป
แอร์ได้จะหลบกล้องไม่ไป ทำไมยังไม่บอกกูล่ะ พี่
ทำไปกินไปน่าเกลียด
ล่วงเลย เมื่อกี้ล่วงจากปากอ่ะ
โอ้โห ไอ้พอพอก้อนน้ำแห้งหมดแล้ว
เรือจืด
เดี๋ยวปรุงใหม่ไงเอาลองดูกัน
โอ้ยเยอะมากอะหมดอย่างนะโอ้โห พี่จะใช้ โอ้โหนี่ก็กินใหญ่เลย
ก็อันนี้ให้อาจารย์ก่อนก็ได้
กินออกกล้องใหญ่เลย
อันนี้ก็ให้อาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะ
พอนะ
พอบอกนะจ๊ะบอกนะจ๊ะ
เสียใจด้วยน้องพวกพี่ไม่เอาไม่ได้เพื่อนน้องเลยอ่ะ คิดเลยเหรอ สั้นที่ไหน
อันไหนที่แบบเอาไปลงเพจเนี้ย
เหรอ เอาลงเพจดีกว่า เวลาว่างในโรงเรียนเฮ้ยพักเที่ยง
ไม่ต้องปิดแล้วจะไม่แดก
อร่อยแล้วแหละ
เอออร่อยอร่อยคิดนานก็คิดนานเออ
ฮะ อร่อยมากเลยค่ะเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
มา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 
อร่อยมากเลยอ่ะ
โคตรปลอม พอยังพอยัง
พอละ
แล้วเพื่อนอ่ะ
เพื่อนเอาไงยกเรามาเมื่อกี้ลื่นเลย
ได้มากันยัง เพื่อนจะปิดตัวติดอาจารย์อ่ะพี่คลิปยัง อร่อยไหมคะอาจารย์
เอาซ่อมก็ของมั้งเลยเหรอ อุ้ยเพลง โอ้ฟองฟอดเลย
เนี่ยเราจะทำการล้างนะ ล้างจานเหมือนล้างจานอยู่บ้าน
อุ้ยถ่ายชอบตาดำมากเลย
วิไทยในกระจกก็เห็นทุกคน
ไม่สวยด้วย หน้าแบบ
อ่ะ
อันนี้ แค่ไหนอะ
มันไม่มี สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกินก่อน บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Pon Finry Channel บ๊ายบาย